สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา ดูวิธีการนะครับสร้าง QR รับเงินถุงเงิน นะครับสร้าง QR ถุงเงินหรือว่า QR รับเงินแอปถุงเงินนะครับหรือว่าแอป ถุงเงินของแอปเป๋าตังนะครับซึ่งมันจะคนละกับไอแอปเป๋าตังนะครับคนละกับบัญชีธนาคารกันนะครับอย่างเช่นธนาคารของรัฐบาลนะครับที่เราใช้มานะครับใช้มาตั้งนานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอันเนี้ยผมจะยกตัวอย่างเป็นธนาคารเดียวที่มันสามารถสร้างได้นะครับจะเป็นแอปถุงเงินนะครับเป็นแอปธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งส่วนแอปที่2คือแอปเป๋าตังนะครับส่วนแอปที่3คือแอปถุงเงินนะครับเพราะว่าบางทีธนาคารกรุงไทยเขาเอามารวมกับถุงเงินแล้วก็เป๋าตังแล้วเนาะ วันนี้ก็จะเข้าสิทธิ์ตั้งแต่วันที่15นะครับให้ลงทะเบียนสิทธิ์คนละครึ่งให้เปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยกันนะครับ อันนี้พอเข้าใจใช่ไหม แล้ววิธีนี้นะครับที่ผมจะมาทำวันนี้ก็คือ การ สร้าง QR รับเงินของบัญชีธนาคารกรุงไทยไม่ใช่ของแอปถุงเงินนะจำผิดขออภัยด้วยนะครับแอปถุงเงินเลยนะครับ <coughs> มันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับซึ่ง แอปถุงเงินเนี่ยมันจะเข้าไปที่ไหนนะครับถ้าลูกค้าสแกน ตัว QR แอปถุงเงินนะครับหรือว่า QR พร้อมเพย์ถุงเงินนะครับมันจะเข้าไปที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเราที่เราทำการไปลงทะเบียนไว้ที่เราทำการไป บันทึกประวัติฝากข้อมูลกับเขาไว้เวลาเงินเข้าเขาก็จะแจ้งเตือนมาว่ามีเงินเข้านะครับเงินเข้าที่ธนาคารกรุงไทยเลยนะครับ โอเคนะครับก่อนที่จะไม่เสียเวลาเดี๋ยววันนี้ก็ จะพามาอัดหน้าจอให้ทุกคนดูเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอเพื่อเห็นภาพเลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ได้ทำการอัดหน้าจอที่เรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับผมก็ได้ทำการ ถ่ายรูปมาที่เรียบร้อยเนาะทีนี้นะครับแอป ถุงเงินนะครับที่ผมอัดหน้าจอมันอัดไม่ค่อยได้นะครับแอปถุงเงินมันไม่ให้อัดหน้าจอแล้วนะครับผมก็อัดไม่ได้เหมือนกันวันนี้ผมลองอัดแล้วมันอัดไม่ได้นะครับแอปถุงเงินมันไม่ให้อัดหน้าจอนะครับพอเข้าใจใช่ไหม เนี่ยผมเข้าแอปถุงเงินมันจะไม่ให้อัดหน้าจอเลยนะครับก็คือวิธีการดูนะครับผมจะเปิดรูปภาพให้ดู นะครับ เข้าไปที่แอปถุงเงินนะครับอันนี้ผมกำลังหาแอปอยู่นะอันนี้ผมต้องถ่ายแบบนี้นะเพราะว่าธนาคารเขาไม่ให้บันทึกหน้าจอนะครับผมก็ต้องถ่ายแบบนี้แหละนะครับเป็นการนำเสนอที่ค่อนข้างที่จะยาก นะครับนี่มันจะมีคำว่า QR รับเงินนะครับเราไปเข้าไปที่แอปถุงเงินมันจะมี QR รับเงินเลย นะครับจากนั้นเราก็บันทึก QR นะครับ พอเข้าใจไหมครับ อันนี้เขาไม่ให้บันทึกหน้าจอนะครับ อันนี้ผมมีรูปภาพอยู่นะอันนี้สร้าง QR รับเงินเห็นไหม QR ถุงเงินนะครับที่ผมจะสร้างวันนี้นะครับบันทึก QR นะครับมันจะให้เรากดขนาดใช้แอปก่อนนะครับ เนี่ย นะครับ อย่างอื่นก็มี AIS Point นะครับก็เขาก็รับหมดนะครับ จากนั้นนะครับถ้าเราเนี่ยสร้าง QR รับเงินนะครับแล้วเราจะ สแกนจ่ายยังไงนะครับวิธีสแกนจ่ายเวลาลูกค้าจะวนซื้อขนมหรือว่าซื้อข้าวซื้ออาหารนะวิธีการสแกนจ่ายนะครับเข้าไปที่แอป ธนาคารไหนก็ได้นะไม่ว่าเราจะใช้เป็นกสิกรหรือว่ากรุงเทพไทยพาณิชย์หรือว่ากรุงไทยนะครับหรือว่า TTB หรือว่าออมสินนะครับที่ผมจะยกตัวอย่างเป็นธนาคารอื่นก็คือธนาคารกสิกรไทยนะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงแป๊บนึง นะครับ เข้าไปที่กสิกรนะครับ วิธีการเข้านะครับว่าเสียงการแจ้งเตือนมันจะเป็นยังไงวิธีการจ่ายเงินนะ แป๊บหนึ่งนะครับกสิกรช้าจังนะครับ กดเข้าที่สแกนจ่ายรับนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย มองเห็นหน้าจอผมไหม น่าจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะกดเข้าไปที่รูปภาพนะครับเพราะว่าธนาคารเขาไม่ให้อัดหน้าจอ นะครับวิธีการสแกนจ่ายนะครับ มองเห็นไหม วิธี QR รับเงินนะครับ อันนี้เป็นแอปถุงเงินนะครับที่ผมจะสร้างวันนี้ นะครับผมก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับอย่างเช่นผมจะจ่ายไป1 บาทนะครับกดต่อไป ยืนยันนะครับแล้วก็ใส่รหัสของเรา นะครับ เห็นไหม นะครับ ทีนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าเสียงไว้นะครับ ผมไม่ได้ตั้งค่าเสียงไว้เลยนะครับเวลามีเงินเข้านะครับแต่มันแจ้งมาว่าเงินเข้า1 บาทนะครับ มันเด้งมาเลยนะครับนี่ แอปกรุงไทยนะครับมันเด้งมาเลย นะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใคร อยากจะติดตามผลงานต่อไปก็กดติดตามนะส่วนวิธีการตั้งค่าเสียงการแจ้งเตือนนะครับของแอปถุงเงินเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกรอบนะครับเพราะว่าแอปถุงเงินมันไม่ให้อัดหน้าจอแล้วมันไม่สามารถอัดหน้าจอได้แล้วนะครับโอเคคลิปนี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ